ที่ร้านสหายบาร์ผับดังย่านตลาดพลูได้จัดกิจกรรมให้กับอดีตนักเรียนนักศึกษาช่างกลอาชีวะทุกสถาบันในยุค เก้าสิบ ภายใต้ชื่องานรวมพลช่างกลอาชีวะยุค เก้าสิบ ทุกสถาบัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในงานมีศิลปินดังอาทิเช่น เสือธนพลและเหน่งไวน็อตเซเว่น โดยภายในงานมีช่างกลอาชีวะยุค เก้าสิบ หลากหลายสถาบันดังๆ อย่างเช่น โรงเรียนกนกอาชีวศึกษา โรงเรียนอินทรอาชีวศึกษา โรงเรียนเทคโนโลยีประชาชื่น โรงเรียนเทคนิคบุรณพล โรงเรียนเทคนิคตลิ่งชันพณิชยการ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีและเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเด็กช่างกลอาชีวะรุ่นใหม่ที่ยังศึกษาอยู่ ให้รักและสามัคคีกัน ไม่แบ่งแยกสถาบันการศึกษา ให้อยู่อย่างสันติ รักใคร่ ปรองดองกัน
นึกยังไงจัดคอนเสิร์ตยุค เก้าสิบ อาชีวะครับ
ต้องเกริ่นนำอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราคุยเล่นกันใน ในที่ประชุมว่า เราเอาเสือกับเหน่งมาเล่นเนี่ยสองวงเนี้ยมันเป็นวงยุคเก้าสูงที่สมัยที่เราเรียนช่างกลกันแล้วเราไปเซิร์งกันเราไปสนุกกันเราไปเอาง่ายยุคนั้นก็รู้อยู่ช่างกลตีรันฟันแทงกันไปไปเซิร์งกันนะก็คือใส่กันนะ แล้วมาวันเนี้ย วัยวุฒิเราคุณวุฒิเราโตขึ้น เราอยากจัดคอนเสิร์ต ก็เลยบอกเออตองฮา เราเลยบอกตองฮาไปว่า เฮ้ยฮา เราอยากจัดตีมอาชีวะว่ะ ตองฮาก็เลยบอกว่าเฮ้ยดีเด็กแค่ พอบอกว่าดีเด็กแค่แล้วบอกอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราจัดตีมอาชีวะเดี๋ยวเราโทรหาเพื่อนๆเราหลายๆโรงเรียนที่คบหาสมาคมหรือที่ยังติดต่อกันอยู่ ก็เลยจุดประกายกันว่า คอนเสิร์ตนี้ต้องเป็นธีมอาชีวะเพราะว่ายังไม่มีร้านไหนในประเทศไทย ทำณตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ อาชีวะทุกสถาบันที่มานะครับให้ความร่วมมือดีมากและที่สำคัญมีแต่รอยยิ้มครับ ผิดอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะพี่นะ
ใช่ครับร้านจะแตก
บางคนคิดว่า เอาไม่อยู่
ใช่
เราต้องยอมรับว่าทุกคนโตแล้วนะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญกับเราสองคนด้วยต้องต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาพี่ๆน้องๆด้วย
ใช่ครับ ขอบขอบคุณทุกอาชีวะทุกสถาบันครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากอะไรกับ คนที่เข้ามาในงานวันนี้บ้างครับ
วันนี้นะครับถ้ามาดูคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาอุดหนุนร้านผมแล้วก็มาสร้างตำนานให้กับร้านเราเพราะยังไม่เคยมีร้านไหนทำนะพี่บางที่ผมบอกพี่บางผมอยากจัดอ่ะ
ใช่ครับ นี่ถ้าไปดูในร้านไม่มีทางเดินเลยครับ
ความคิดนี้ผมบอกพี่บางผมอยากจัดพี่พี่บางบอกเอาดีเหรอเอาพี่ผมต้องเอาก็เลยเริ่มกัน แล้วต่อไปเราอาจจะมีภาคสอง
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวขอให้มันผ่านก่อนแล้วกันวันนี้
ครับผมยังไงขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
แล้วก็ฝากถึงน้องๆนะครับว่าเด็กอาชีวะยุคปัจจุบันนะพี่ พี่พูดอะไรไม่ได้ ถ้าน้องจะตีกัน แต่อยากให้น้องดูภาพนี้ไว้
ได้ ใช่ ได้แค่ได้แค่เตือน
ได้แค่เตือน
จะช่วยจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราไม่สามารถบังคับเขาได้
จริง
แต่เดี๋ยวโตมาเขาจะรู้เอง
ใช่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ